สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้นัดกะพาเข้าป่าอีกแล้วจ้า แต่ว่ามาผู้เดียวจ้า มื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียน พ่อบ้านก็เฮ็ดงานจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเก็บหยัง นัดสิพามาเก็บผักบุ้งฝรั่งกับผักกูดจ้า ป่าใหม่จ้า มื้อนี้เต็มเลยจ้า ป่าผักบุ้งฝรั่งเต็มเลยเนาะ เราจะมาเก็บกันจ้ะ สวยงามตามธรรมชาติจ้ะ มีของกินมากมายเลย แดดก็พอดีพอดีจริงๆ ประมาณ 20 องศา กำลังอุ่นๆ จ้ะ กำลังออกใหม่ๆ เลยจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ นี่ใบเขาก็จะเขียว ประมาณนี้ หักดังปอกๆ เลยจ้ะ หักดังปอกๆ อุ้ย ต้นนั้นอวบมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นอวบมากเลย นี่นะ กำลังอวบต้นใหญ่เลยจ้ะ อวบต้นใหญ่ อันนั้นก็ต้นใหญ่เหมือนกันจ้ะ อุ้ย ต้นแบบว่าอวบมากเลยค่ะ ต้นหนึ่งจ้ะ ออก โผล่ขึ้นมาใหม่ๆ โผล่ขึ้นมาใหม่ๆ ก็มีจ้ะ โอ้ งามงาม อวบมากเลยอะ เป็นตาแกงแซ่บเนาะ ข้างในก็อ่อน อุ๊ย กอนี้สวยมากพี่น้อง หักดังป๊อกๆ อันนี้ ถนัดมือเลยจ้า ถนัดมือเลย หลายกอ ดังดีดี นี่ต้นหนึ่ง หั่น จ้า แล้วนะก็พามาเก็บยอดอาเคบินำจ้า นี่ ยอดงามๆ เลย ผักป่าญี่ปุ่นชนิดหนึ่งจ้า กินได้ เอาไปลวกกินขม ส่วนมากนัดเห็นคนญี่ปุ่นน่ะ เขาชอบมาเก็บยอดอาเคบินี่แหละจ้ะ เก็บ ขยันเก็บมากกว่าผักกูดกับผักบุ้งฝรั่งอีก ส่วนมากเขาจะกินไอ้อันนี้หลายกว่าจ้ะ มันออกรสชาติขม เอาไปลวกแล้วก็กินกับโชยุ หรือบ่ซั้นก็น้ำส้มญี่ปุ่นจ้ะ ยอดเขาก็จะแตกขึ้นตามฤดู ดอกเขาจะเป็นสีม่วง หมากก็จะกินได้เหมือนกันจ้ะ แต่ว่าบ่ทันอีกาดอก บ่ทันนก ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะกับป่าผักบุ้งฝรั่ง แล้วก็ยังมีผักกูดนำนะจ้ะ ลงไปหั่น เดี๋ยวนัดพาไปเก็บผักกูดจ้ะ ตอนนี้ได้อาเกบิแล้วก็ผักบุ้งฝรั่งแล้ว ไป ลุยกันเลยจ้ะ หลายโพด ผักป่าช่วงนี้ ป่าแถวใกล้ๆ บ้านเลยจ้ะ บ่ได้ขึ้นเขาคือป่าที่มีน้ำตกเลยจ้ะ ถ้าเป็นป่าที่มีน้ำตกนี่ ต้องขึ้นเขาไปจ้ะ อันนี้นัดเก็บเอาแถวบ้าน แต่ว่ายอดมันต่างกันจ้ะ ถ้าขึ้นเขาอุดมสมบูรณ์ก็ ยอดมันก็จะใหญ่ แต่ถ้าเกิดมันอยู่แบบบ่ค่อยเทิงเขาเทิงหยังหลาย มันก็จะบ่ค่อยอวบจ้ะ แต่ก็พอกินได้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็อาหารอย่างดีเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ ก็สิ อันนี้ก็กินได้จ้ะ แต่คนญี่ปุ่นเขาบ่กิน <laughs> มันยาว ก้านมันยาวแล้วนะ เอาไปแกงก็อร่อยจ้ะ เอาไปแกงส้มเนาะ โอ้ย หักมันจ้ะ หักมัน คันสิบ่เข้าป่ากะ โอ้ย เป็นบ่อยู่บ่เซาจ้ะ ต้องพามาให้ได้เนี่ย อยากพามาเข้าป่าซุมื้อซุมื้อเลยจ้ะ เพราะช่วงนี้มันอากาศดีเนาะ บ่ฮ้อน โอ้ย นะ เฮาสิไปฝั่งพุ้น ย่างลงมาก็มีแต่ป่าผักบุ้งจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย อันนี้ก็ว่าสิบ่เก็บ นี่ก็งามโพด นี่ อุ่นเสียงดี หัวก็เกิด นี่ หัวก็ออก นี่ก็เกิดเต็มเลยจ้ะ เกิดเต็มเลย ผักกูด ผักกูดเต็มเลยจ้ะ ผักกูด ผักกูดนี่ โอ้ แบบนี้ก็บ้านเรานะกะ กินได้นะ แต่มันบ่กูด แต่มันก็กรอบจ้ะ กรอบ อ้าย เขียวชอุ่มมากเลย ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ กินได้หมดจ้ะ แต่เสียดาย อยู่ญี่ปุ่นถ้าเกิดเป็นก้านยาวแบบนี้แล้ว เขาบ่นิยมกินจ้ะ แต่ว่าบ้านเฮากินหมดเนาะ บ่มีปัญหา แฮ่งได้กินหลายเนาะ ผักกูดกูดกลมๆ นี่ก็อ่อนก็จริงอยู่ แต่ว่าแบบนี้ก็อ่อนเหมือนกันจ้ะ เป็นใบก็อ่อนเหมือนกัน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะกินแบบใบแบบนี้เนาะ ถ้าใบแบบนี้แล้วก็คือแบบมันแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้วก็บ่กิน แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย พอดีกินเลยแม่นบ่จ้ะ บ้านเฮา นี่ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ย อ่อนทั้งหมดเลยจ้ะ เอาไปแกง เอาไปย่าง แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วจ้า โอ้ ได้เต็มตะกร้าเลย ผักบุ้ง แล้วก็ผักกูด ไป กลับบ้านไปทำกับข้าวกินจ้ะ ไปทำเมนูอีหยังดี